สวัสดีครับ ก็ เอกสารตัวนี้เป็นเอกสารอบรมของ Isuzu นะใครอยู่ Isuzu ไม่รู้อาจจะเห็นบ้างนะ ก็ จะกล่าวถึง ECU ใน ไม่ใช่ ECU อย่างเดียวเซ็นเซอร์ในระบบรถยนต์นะครับ ปกติก็จะมีอุปกรณ์นะ ที่เป็นโมดูลสำหรับควบคุมเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็น ECM นะ ลักษณะของมันก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆที่ต่อมากับ อุปกรณ์ไมโครโปรเซสเซอร์แล้วก็อุปกรณ์ที่ต่างๆพวกที่มาจับ เซ็นเซอร์เนี่ยมาจับไอ้ตัวนี้นะไมโครโปรเซสเซอร์ก็จะทำหน้าที่ควบคุมนะเพื่อให้มันการทำงานเนี่ยเหมาะสมนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเราเครื่องยนต์มันอาจจะใช้ mechanic เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม บางทีการตอบสนองของกลไกเนี่ย ไม่ได้ตอบสนองทุกช่วงได้ ดังความประสงค์นะฮะความแม่นยำ ก็น้อยลงนะเพราะว่า mechanic อาจจะทำในช่วง แคบๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะมีวงจรตั้งแต่ เดินเบานะวงจรเร่งนะเปิด full throttling อะไรพวกนี้ เคยเรียนตอนนี้น่าจะปิดตำราลงไปแล้วมั้งเพราะว่า เครื่องคาบู ไม่มีใน สารระบบของรถยนต์เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้ว ส่งไปซ่อมเครื่องคาบูนี่ทำได้วันเนี้ย
ทำได้ครับ
ทำได้เหรอ
ทำได้ครับซ่อมอยู่นะครับ
ลา
เพิ่งจะ ซ่อมไปตอน เมื่อวานนี้
อ๋อก็ต้องดู mechanic ของมันนะแต่คน
รถพวกลิฟต์อาจารย์
อ๋อพวกลิฟต์ยังใช้คาบูอ่ะ
คาบูเลย เนี่ย
เฮ้ยพวกลิฟต์มันเป็นดีเซล
เป็นดินนะ
อ๋อ
เครื่องที่แต่
โอเค
ดู ซ่อมโคตรยากเลยครับ มัน แต่คาบูมันชอบหล่น
มันก็ต้องดู กลไกความสะอาดอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็น mechanic
เก่าเกินเลย มันก็ไม่มีขายแล้วใช่ไหมจ๊ะคาบูมันไม่มีขาย
มันขีดจำกัดของ ตัว pollution มากกว่า พวก pollution เพราะว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องการ ไอ้ 14.7 อ่ะ stoichiometric ก็คือสัดส่วนของน้ำมันกับตัวเชื้อเพลิงให้ได้ 14.7 มันถึงจะ ทำการ บำรุงไม่ใช่การบำรุง การบำบัดไอเสียได้สมบูรณ์นะโดยผ่าน catalytic converter นะ แต่ดีเซลผมจำไม่ได้แล้วดีเซลมันต้อง cleaning แล้วก็คุณจะใช้ ไอตัว เขาเรียกอะไร lean burn lean burn ก็ไม่ได้ lean burn เนี่ยมันเหมือนกับคุณใช้กำลังอัดสูงๆเนี่ย แต่ ผลของมันเนี่ยอุณหภูมิที่สูงเนี่ยจะทำให้ไนโตรเจนในอากาศเนี่ยเกิด ไอเสีย ซึ่ง ใน NOx อะนะ ไนโตรเจนออกไซด์ซึ่งเป็นมลพิษ พวกนี้นะ ก็เลย มี factor หลายตัวนะเครื่องยนต์ปัจจุบันก็เลยจะใช้หัวฉีดเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นใน ตัวอุปกรณ์พวก เครื่องยนต์ไซส์เล็กๆอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่คาบูยัง ใช้กันอยู่นะครับ อ่ะกลับมาของเรานะก็อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาแนะนำมาว่ามันจะควบคุมการฉีดเชื้อเพลิงนะฮะ โดยที่มี information ต่างๆนะมีชื่อของการควบคุมไอเสียนะ อันนี้ผมไปดู ตัวกลไกหลักเลยแล้วกันนะ กลไกหลักก็คือนะมันก็จะมีสัญญาณเข้าด้านตัวสัญญาณ output นะฮะก็ information พวกนี้ก็เข้ามาแล้วก็จะประมวลผลโดย ECU แล้วก็ไปสั่งการข้างนอกนะฮะ เพื่อให้ เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ optimum optimum ผมแปลว่าค่าเหมาะสมแล้วกันนะค่าแบบthe best คือ the best มัน the best บางช่วงไงแต่ optimum ก็คือค่าที่เหมาะสม อย่างบางคนไปเปลี่ยน ECU ใหม่เพื่อจูน ให้ลดแรงขึ้นหรือประหยัดน้ำมันขึ้นนะเขาก็จะปรับ ตัว พวก ตัวแปรพวกนี้ใหม่นะ แต่ กล่องโดยมาตรฐานที่มาจากรถยนต์เนี่ยเขาจะไม่ให้ ปรับเปลี่ยนแปลงมากนะ นะฮะ คือมันเหมือนกับจะมีวงจรที่ ควบคุมอยู่ภาษาทางเทคนิคที่ผมเรียนมาเขาเรียก watchdog นะ watch ก็คือการเฝ้ามองนะ
การเข้ามอง
เขาเหมือน ก็ watchdog ยังใช้กับ nickname ของนักหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้หมาเฝ้าบ้านอะไรพวกนี้นะก็พวกนี้มันก็คือจะ ควบคุมว่าตัวแปรคุณเกิดเพี้ยนไปไหมอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดเพี้ยนมากๆเนี่ยมันจะไม่ให้เกินนะแล้วก็จะมีออกมาค่าหนึ่งคือพอจะขับถูไถไปได้นะครับแต่ก็เตือนคุณว่าไอ้เนี่ยให้ไป ให้ไป shop เพื่อการ maintenance หรืออะไรพวกนี้นะ อ่ะมาดูการทำงานของ ตัว sensing กันนะครับ ทำไมลากไม่ลง มันเป็นอะไรเอ่ย ไม่ถึงลากไม่ลง มัน error ทางเทคนิค หน้าถัดไปไม่ขึ้น เอาไอ้นี่กันสัญญาณ บันทึก ก็จะมีคำศัพท์คำย่อนะฮะก็จะดูได้ในชีตนะผมไม่ได้ลง ละเอียดแล้วกันนะ ก็จะอธิบายการทำงานของเซ็นเซอร์นะการวัดอุณหภูมินะ อย่างพวกอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมินะโดยที่ว่าพอมันอุณหภูมิ ที่สูงแต่นี่วัดความเร็วอัตราการไหล นะอัตราการไหลของ turbocharge นะ ก็มันจะมีขดลวดความร้อนนะฮะ ที่มาช่วยคือถ้าอากาศไหลได้ไวเนี่ยมันก็จะ cooling ขึ้นนะ ก็จะเห็นว่าถ้ารอบสูงเนี่ยมันก็จะเป็น curve แปรผันตามกันนะรอบที่สูงขึ้นแล้วก็เราเอาข้อมูลส่วนนี้ ที่เป็นโวลต์นะฮะเพราะว่า supply เข้าไป5โวลต์ออกมา เอาข้อมูลของจำนวนโวลต์เนี่ยไปประมวลผลนะครับก็จะเป็น input กับ ECU ไปนะครับ ซึ่งพอ ECU อ่านได้ 2.5 นะก็จะรู้ว่าความเร็วรอบเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 18,000 รอบอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น sensing ของอุณหภูมิหมายถึงว่าถ้า อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันจะ inverse นะ inverse หมายถึงว่าแปรผกผันนะค่า R ค่า R ก็คือมีหน่วยเป็นโอห์มนะ voltage นะฮะ ตัว V นะก็ตัวโวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากมันเพิ่มขึ้นนะ ตัวกระแสไฟที่จ่ายมันก็จะตกค่อมมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็เอาข้อมูลพวกนี้จากที่เป็น ค่าโอห์มหรือค่าโวลต์เนี่ยแปลงเป็น digital data digital data ก็หมายถึงมี0และ1นะขึ้นอยู่กับจำนวนบิตที่ ของรุ่นนั้นนะฮะอย่างถ้า 16 บิต 16 บิตหมายถึงว่ามีแถวทั้งหมด 16 แถวนะคุณมี0ถึง1เนี่ย 16 แถว อย่างคอมพิวเตอร์ปัจจุบันมัน 64 บิตนะ ก็ พูดง่ายๆว่ามันส่งข้อมูลครั้งหนึ่ง มี 64 แถว แล้วก็ข้อมูลนั่นแหละก็จะเป็น 0101 ซึ่ง convert ออกมาได้นะครับ อ่ะ ทำไมชีตไม่ไปต่อละ อ๋อผมลากปุ๊บแล้วมันจะ เขาเรียกอะไร มันจะถามว่า record ไหม ปัญหาน่าจะเป็นผมที่เขียนมาตรงนี้ ค้างอีกละ สงสัยต้องไม่เขียน จะขอเผาสัญญาณ โปรแกรมอื่น เปิด PDF ด้วยกันนะฮะ ก็เมื่อกี้นี้จะเห็นว่าตัว เซ็นเซอร์เนี่ยจะ ติดตั้งกับ ตัว เครื่องยนต์เพื่อที่วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะฮะ ก็ข้อมูลก็เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าลักษณะของ ตัวความสัมพันธ์เนี่ยมันจะผกผันนะฮะอุณหภูมิยิ่งสูงเนี่ย ตัวโวลเตจยิ่งต่ำนะครับ เป็นที่น่าสังเกตอีกตัวหนึ่งนะฮะว่า ระหว่างข้อมูลที่เป็น0โวลต์กับ5โวลต์เนี่ย ไม่ค่อยปรากฏอาจจะเป็นเพราะเขาป้องกันว่า <coughs> ตัว <coughs> เสียงติดคอ ป้องกันว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยอาจจะ เขาเรียกอะไรเซนเซอร์อาจจะ error ก็ได้ฮะถ้ามันความต้านทานเยอะไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมหมายถึงวงจรมันขาดอะไรพวกนี้ แต่ถ้า วงจรมันทะลุไปเลยนะก็คือไม่มีความต้านทานก็จะจ่าย ไฟเต็มที่5โวลต์นะ ก็เลยจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยจะไม่มีช่วง บนกับตัวล่างสุดนะฮะ อาจจะเป็น เพราะเหตุผลนี้นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ เวลาคุณ อยู่กับรถยนต์นะคุณจะเห็นว่า ECU ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะรถกระบะเนี่ย จะ move จากห้องโดยสารเนี่ยไปอยู่ในตัวถังของเครื่องยนต์นะ เหตุผลประการหนึ่งก็คือ ผลกระทบที่เรียกว่า noise นะฮะถ้าสายสัญญาณเนี่ยคุณยาวมากเนี่ยบางที มันจะมีการรบกวนของ noise หรือส่งสัญญาณไม่ถึงนะ ก็ noise ในลักษณะนี้หมายถึงว่า คุณมีความถี่ค่าหนึ่งนะ แล้วก็ ความถี่ของค่านั้นเนี่ยจะมีความถี่ย่อยๆที่แทรกมาในสัญญาณนะ อันนั้นก็คือจะกวนให้ ระบบเนี่ย อ่านค่าไม่ค่อยถูกต้องนะ ก็ เลยสังเกตว่า หลังๆ ECU ก็จะมาอยู่ ใกล้ห้องโดยสารนะ เพื่อ ให้ตัวสายที่ ต่อช่วงกับสายสัญญาณต่างๆเนี่ยสั้นนะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ นะถ้าคิดทาง economic ก็คือถ้าคุณ มี ต้นทุนสายสั้นขึ้นคุณก็ใช้จ่ายต่อคันเนี่ยก็จะถูกลงนะ สั้นลง5เซนแต่คุณประกอบวันหนึ่งเป็นพันคันนะ ก็กลายเป็น5เมตรละอะไรพวกนี้นะครับ ต้นทุนของสาย นะ อ่ะก็ลักษณะของเซ็นเซอร์ก็จะเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไปตัวหนึ่ง ไปเปิดชีต ของตัวที่ crankshaft นะฮะ โอเค กลับมาดูเรื่อง crankshaft นะฮะ crankshaft ก็จะเป็น part ของ ตัวที่วัดตำแหน่งของเพลานะเพลาข้อเหวี่ยงว่าถึง ตำแหน่งไหนแล้วนะก็มี Top Dead Center นะศูนย์ปลายบนนะ ขึ้นไปสูงสุดนะก็เขาอธิบายว่าปกติเนี่ย เซนเซอร์ตัวนี้จะมี56ฟันตรงนี้นะแล้วก็ช่องหนึ่ง6องศา ถ้า คุณช่องหนึ่ง6องศา6 6 36จริงๆมันควรจะมี60ฟันนะฮะ60ฟัน อันนี้มันจะ เปิดเป็นไวท์บอร์ดใช่ไหม เขียนตรงนี้ได้ ถ้า360ใช่ไหมหารด้วย6องศา6 6 36มันก็ควรจะมี60ฟันนะฮะ แต่เนื่องจากว่า เขาต้องการให้รู้ตำแหน่งของ ค่านี้นะครับ ซึ่งผลของมันก็คือ มันต้องพอจะใกล้ Top Dead Center ปุ๊บมันควรจะมี สัญญาณที่หยุดไปนะเพื่อที่จะนับอีกกี่ องศาละถึงจะเข้าไปถึง จุดศูนย์ปลายบนแต่คุณ อาจจะสั่งการให้มัน burning ก่อนถึง ไม่ใช่ burning จุดระเบิดก่อนถึงศูนย์ปลายบนอะไรพวกนี้ ให้ควบคุมนะฮะ ก็พวกนี้ก็จะใช้ลักษณะของสัญญาณเพาที่เวลาควันนี้ผ่านนะ ผมจะเลื่อนไปนะก็ตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็ตัว ที่วัดแถบเหล็กนะฮะพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บมันก็จะ sensing นะ sensing เราก็มาดูรูปกราฟในหน้าถัดไปแล้วกันก็คล้ายแบบตัวเพาตัวนี้เพาก็คือเหมือนสัญญาณเต้นของหัวใจนะแต่เพาตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนฟันปลาเต็มนะ ฟังสัญญาณก็จะเป็น slope ขึ้นมาเหมือนฟันเลื่อยนะ อ่ะก็ จะโชว์ให้เห็นว่าถ้า อุปกรณ์โดยที่ใช้สัญญาณเพาหรือตัวแถบเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ส่งสัญญาณ ขึ้นมาแล้วก็เราก็จะมีฟังก์ชันของข้อมูลว่าจะถึง ศูนย์ใต้บนหรือยังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานหลักๆของเซ็นเซอร์ที่ใช้ ลักษณะการจับนะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของเพลาลูกเบี้ยวก็คล้ายกันนะ อันนี้15 องศา ก็จำนวนฟันก็จะประมาณ5ฟัน สีส่วนห่างกันแล้ว ก็จำนวนฟันแล้วก็ข้อมูลองศาก็จะส่งข้อมูลมาให้ sensing นะฮะ ความเร็วรถก็คล้ายกันนะความเร็วรถก็จะเป็น หมุน นะถ้าตัวสัญญาณเนี่ย หมุนไวขึ้นนะตัว speed แสดงว่า speed ของเราเนี่ย เข้า มีค่าสูงขึ้นนะ เซนเซอร์บารอมิเตอร์ก็จะวัดความดันอากาศโดยที่ความดันอากาศสูงขึ้นค่าโอห์มก็เปลี่ยนแปลงไปนะก็ตามที่เรา ได้ดูเซนเซอร์หลายๆตัวมานะ อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นชีตหน้าสุดท้ายนะครับก็เป็นลักษณะของ เซนเซอร์ที่มาวัดคันเร่งอิเล็กทรอนิกส์นะคันเร่งอิเล็กทรอนิกส์ก็คือคันเร่งที่ ไม่ใช้สลิงนะแต่มันจะใช้ลักษณะของ ตัวที่วัด อะไรมุมมอเตอร์อะไรพวกนี้นะ ก็ตัวนี้จะมี3จุดด้วยกันนะครับก็จะเห็นว่า ถ้าตัวเซ็นเซอร์ที่1เนี่ย คันเร่งอยู่ 50% ก็จะโชว์ที่ค่า 2.5 โวลต์ นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นโวลต์นะเนี่ยโอเค พอ เซ็นเซอร์ตัวที่2ตัวที่3ก็จะโชว์ค่าสัตว์ตามมานะครับ เหตุผลที่ว่ามีเซ็นเซอร์หลายตัวก็น่าจะเป็นว่ามันป้องกันการ error นะการมีเซ็นเซอร์จุดเดียวบางทีอาจจะ มีความคลาดเคลื่อนนะแต่ถ้ามี3จุดหรืออะไรพวกนี้นะ มันก็จะดูได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็เซ็นเซอร์อิเล็กทริกก็มีใน ไอตัว Honda Prelude นะ ไอ Isuzu เขามีเซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย มีนะโอเค เดี๋ยวผมเล่าประวัติ Prelude ให้ฟังแล้วกันนะ concept ของ Prelude เนี่ยตอนโตโยต้าออกมาเนี่ยเขาบอกว่า engineer รุ่นใหม่เนี่ย น่าจะ ทำ รถขึ้นมารุ่นหนึ่งนะให้ new coming เลยก็คือวิศวะ รุ่นใหม่ที่ของโตโยต้าเนี่ยออกแบบนะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ย ทุกระบบเนี่ยมันน่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ตอนหลังๆเนี่ยเราเรียน control เรามีความแม่นยำมากขึ้นนะ ก็เลย เป็นที่มาว่า ทั้งระบบเนี่ยจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ sensing แบบ ตัวคันเร่งอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ มันมีอะไรนะเห็นขึ้นเขาไฟฟูจิด้วยผมจำไม่ได้ละ detail รู้สึกเรื่องแบตเตอรี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นช่วงของ ไฮบริดหรือเปล่า เนื่องจากไอ้แบตเตอรี่ช่วงแรกเนี่ยแบตเตอรี่มันจะมีผลกระทบของอุณหภูมิเขาเคยขับขึ้นไปภูเขาไฟฟูจิอุณหภูมิมัน จะหนาวไงแบตเตอรี่บางตัวมันจะไม่สามารถจ่ายไฟได้เมื่ออากาศเย็นนะ อันนี้ ประวัติที่เขาเล่าเป็นเรื่องราวนอกตำรา เคยอาจเจอในพวกเว็บตัดทิปอะไรพวกนี้นะ โอเคหลักๆก็จะให้ดูว่าเซ็นเซอร์เนี่ยในรถยนต์มีหลายตัวนะฮะแต่หลักการของการทำงานก็คือมันจะเปลี่ยนข้อมูล ของเซ็นเซอร์เนี่ยให้ไปอยู่ในรูปของ ตัว R หรือตัว voltage นะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปในตัว ECU ที่ เป็นสัญญาณ จากอนาล็อกเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะเพราะว่า ตัวอย่าง ช่วงของ0 ถึง 5เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสัญญาณจาก 56 บิตก็คืออาจจะใช้ 0 ทุกบททุก 16 ตัวเนี่ยเป็นตัว0นะแต่ข้างบนก็คือ 1 ทุกตัวอะไรพวกนี้นะ ก็จะเป็น information ซึ่ง ตัว ECU ไอตัว microprocessor ก็จะคำนวณประมวลผลนะว่าจะจ่ายน้ำมันอย่างไรคันเร่งอยู่ตำแหน่งไหนอะไรพวกนี้ ก็จะเป็น information เพื่อควบคุมให้สมรรถนะของรถยนต์เนี่ยใช้ งานได้ดีขึ้นนะ ทะลุขีดจำกัดของตัว mechanic ไปนะ mechanic บางทีมีขีดจำกัดในการใช้งานนะครับ อ่ะหลักๆก็จบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็ ปิด